สวัสดีครับสุดหล่อทั้งหลาย มาพบกับผมแบมบูเช่นเคย วันนี้จะมาทำคลิป1-1กับชาวต่างชาติ โดยผมจะปลอมตัวเป็นชาวเวียดนามนะฮะ เดี๋ยวขอเล่า คือผมไปเจอมันในโหมดหมาป่าเดียวดายทุกคน แล้วมันก็ท้า1-1ผม มันบอกมันมาจาก เมียนมาหรือพม่านี่แหละ ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เอง เดี๋ยวเราจะมา1-1กับมันนะ โอเค let's go ก็คือผมไม่ได้1-1แบบ ไฮไลท์อะทุกคนแบบจิ้งหัวแบบเนี้ยมันนานมากเกือบจะเดือนกว่าแล้ว ไม่รู้ผมจะเล่นได้ไหมนะ <coughs> แต่ก็ต้องลองทุกคนเพราะว่ามันท้าแล้ว แต่เท่าที่เล่นกับมันมันก็ไม่ค่อยตึงนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเล่นแบบชิลๆธรรมดา ไม่เอาจริงเอาจังอะไร ดูเน็ตก็ปิงฮะทุกคน คือเน็ตเราตอนนี้แบบ <laughs> มัน delay มากดู ice wall ทุกคน ice wall โคตรเยอะ ที่จริงปกติมันก็ตังไม่เกิน3ลูกใช่ปะ แต่นี่คือแบบตังเยอะมาก ให้เธอรู้ ice wall มาได้ ป้อง ยังไม่แตก ปึ๊บเป็นไง หัวแรกผ่านไป มาแล้วมาแล้ว ถ้าหัวแรกมาก็ หัวอื่นก็น่าจะมานะ มาฮะมาฮะต่อด่านที่2ครับทุกคนผมไหวผมไหวบอกแค่นี้แหละ จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ทุกคนที่ศรัทธาในตัวพี่ จงกดไลค์เดี๋ยวนี้ เพราะว่าบอกเองจะไม่ผิดหวังในตัวพี่แน่นอน กดไลค์รอเลย โจ๊กฮะ ยังไม่โดนก็จุกอย่างเดียวมา โจ๊กมา ล็อกเป็นไงเรียบร้อย นี่ไง <laughs> ไม่ได้เติงไม่ได้เติงอะหรอ มันกดไลค์ให้มันทุกคน หาพันเลือดพันหนอง เอาใหม่เอาใหม่เป้า เฟิร์บ เฮ้ย มันก็ตึงอยู่นะทุกคน รับประมาทมันไม่ได้นะมันก็ตึงอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราจะเล่นแบบ ระวังระวังหน่อยฮะเราจะไม่ประมาทมันนะ ที่จริงมันก็เล่นได้นะ แต่พอดีเราตึงกว่า ดูดิ จุกจุกจุกไอ้วอฮะฟึบ ตั้งไอ้วอ เข้ามาเดี๋ยวเราจะดันอย่างเดียว มันถอยอย่างเดียวเลยอ่ะถอยอย่างเดียวเลยอ่ะไม่ไหวเนาะ ป้อง ยังไม่โดน <laughs> จุกอย่างเดียวเลยอ่ะ หลอกมาดิ จะหาจังหวะยิงดีๆนะทุกคนเพราะว่าเรายิงมันโดนตัวเยอะมากอ่ะเดี๋ยวก็จะสังหาร เฮ้ยกระโดดมาอย่างนี้เลยเหรอ แป๊บนึงพันยาพันเลือดพันนองกันได้หมาพันเสร็จแล้ว ปึ๊บ ไอ้มันเอา skill อะไรวะจำชื่อไม่ได้ที่มันเพิ่มไอวอล กลัวเราเกรียนเปล่าเราไม่เกรียน เราไม่เจาะไอวอลแน่นอน ว่าไซไลไซให้ไหลเขารู้ๆกันอยู่ ปึ๊บเอ้ยพลาดยังไงทุกคนเอ้ย โทษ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 โดนหัวไป ลากหัวไม่ขึ้นมันอัดตัว สกอร์หัวก็ 2-1 นะทุกคน แต่ถ้าสกอร์ kill ก็1 kill แล้ว ฟึบ เห็นปะ ไอวอลมัน ทะลุไอวอลได้ไงอ่ะ เดี๋ยวเราจะ รอให้มันพันยาเสร็จนะ พันเสร็จยังพันเสร็จยังออกมาออกมาเจอกันในหนุ่ม ไอ้ดำป้อง สองเคียวเหมือนกันเฮ้ยทุกคนลองคอมเมนต์ดูดิว่าสองเคียวกับสองฟ้าไหนมันดีกว่ากันนะ อันนี้เอ้ย หัวไม่ตาย ปอ เน็ตด้วยแหละทุกคนระยะด้วยแหละ แต่มันน่าจะเรือน้อยมาก เฉียดตายอะเอายาไปนะ เฮ้ยมาจากไหนยาสลวยบอมาเลย อาดีฟงบองโร วิววิววิวบูม ยังไง บอกแล้วพี่มันเติงน้องๆไว้ใจพี่ได้ 3-1 แล้วว่า สกอร์หัว 3-1 แล้วว่า วันนี้มาเจอกันที่ โรงงานนั่นเองนะฮะทุกคนเอาติดไอ้บอลเอาหลบเขาหน้าหลบเขาหน้า หวัน ดูมันหวันไอ้ไม่ยังเอ้ยไม่โดนได้ไงทุกคน โดนหัวนะ ขึ้นตัวไปเยอะได้ก็โดนหัวนะขึ้นยิงหัวนะ นับอันนี้นับ สี่หัวแล้วทุกคนสี่หัวแล้วสี่หัวแล้ว ขอกำลังใจหน่อย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เพิ่งหัดทำคลิปใหม่ๆ เอ้ย ติดไอ้บออะ <coughs> มาดิ ฟึบ อุ้ยเจ็บแล้วนะพันยาดิ ไม่พันไม่พันเฮ้ยหลก แค่ตั้งไอ้วอลอ้อมตัวเองอะเพื่อน เฮ้ย แล้วมันไม่สวนเราอะถ้าสวนเราน่าจะตายเรียบร้อยแล้ว ดีมาดิ รีบพันยา แล้วมันไม่ตั้งไอ้วอลพันยาตัวเองอะมันไม่พันยาน่ะ ปึ๊บ ยัง ปึ๊บ ยัง กระโดดปาดซ้าย ปาดขวา ยัง ตามฮะเราจะดันเราจะไม่ถอย เดี๋ยวพันยาแป๊บนึง เราจะไม่ถอย เรามันพันยาเสร็จเราจะดันเข้าไปเลยนะ เพราะว่า พี่ชอบเล่นแบบดันๆนะ ทำให้ศัตรูหวั่นนะทุกคน เฮ้ยเกือบ ปึ๊บ อ่ะ เจ็ดตึงว่ะ เอามาแล้วทุกคน 4-2 แล้วมันได้2หัวมา ต่อด่านต่อไปหอดูดาว แต่มันไม่มีดาวให้ดูเลย ปึ๊บกระโดดออกมาปู้เป็นไง มันคือสเต็ปทุกคนล็อกหัวนะตะเกีย ไม่ได้โปรนะไม่ได้โปรนะ เป็นพยานนะเป็นพยานได้นะไม่ได้โปรนะฝีมือล้วน ไปตาสุดท้ายทุกคนจะไหวปะ ตาสุดท้าย จะปิดหรือว่ายังไง เฮ้ยแต่เราอัดตัวไปเยอะแล้วอะอ่อนให้มันดีไหม อ่อนให้มันดีไหม โอเคมีน้องคนหนึ่งบอกว่าอ่อนให้ ได้ เราจะอ่อนให้ <laughs> เฟิร์บเดี๋ยวเราค่อยๆเล่นนะ เฮ้ยมัน damage เบามาก 7-8 damage 7 บวก 7ก็14ก็เจ็บอยู่เนาะ14แล้วก็12 12ก็24 36แล้ว เฮ้ย พี่จะเกลียดมากพวกที่แบบเล่นไฮไลท์แล้วก็แบบ เวลาส่วนกันแล้วก็ยิงกลางอากาศนะแบบมันโดนแต่ตัวทุกคนแบบโอกาสที่จะโดนหัวน้อยมากถ้าไม่คมจริงอะ อย่าหาทำนะทุกคนมันต้องส่วนกันก่อนแล้วก็ค่อยยิงอะ กระโดดหันยิงกลางอากาศแบบนี้ก็แบบมันโอกาสที่จะสังหารเยอะมาก แต่ถ้าเล่นแบบอัดตัวก็คือแบบนั้นได้เปรียบนะ กระโดดแล้วก็ยิงดักเลยอะยิงดักกลางอากาศอะก็ ดีนะเดี๋ยวให้ยาเอายาไปเพื่อน เอายาไป ให้ยานายฮัลโหล Hey bro bro ลูดโลดเลือดเลือดเลือดเอาเลือดไป พันยาพันเลือดพันนองดิ ทางไงวะ เดี๋ยวเราจะ ยอมมันให้มันแพ้เอ้ยให้มันชนะตาหนึ่งไหมทุกคน รู้แล้ว จะล่อให้มันอัดตัว สกอร์จะได้เท่ากันมา ฟิวเฮ้ยจุกจุกจุก เอ๊บ เดี๋ยวยาจูบเกือบแล้วนะ เลือดเหลือ13จะตายเฮ้ยทุกคนจะตาย ไม่มียาแล้ว ไม่มียาแล้ว วิ่งละ เท่ากันแล้วทุกคนเท่ากันแล้วเดี๋ยวจะรีบปิดสกอร์เลย เจอโก มา Let's go เลยพี่จะเงียบแป๊บนึงนะ อย่าฟังเสียงปืนนะ ใช้เอฟเฟกต์เอง ฟิว ดึบกระดึบกระดึบ อยู่ไหนอะ ไกเลอร์ <laughs> แล้วอ้อมหลังมันอย่างเดียวจนมันงงทุกคนปึ๊บเป็นไง มันคือสเต็ปหลอก หลอกให้รัก ให้เธอตายใจ มาเดี๋ยวเราจะมา reaction มันจะรู้สึกยังไง ให้ bro ให้ bro good แปลว่าดี ตึงตึงตึงประมาณนี้โปรเฮ้ยมันน้องเราโปรทุกคน pro player ฮะ pro player มา pro player มันร้องไห้ <laughs> มันร้องเราโปรเกินไปเปล่า ก่อนปุยมุย เราไม่จะโปรนะ I'm mobile player แปลว่าเราเล่นใน mobile นะเดี๋ยวคลิปหน้าให้มันแก้ตัวไว้ทุกคน คอมเมนต์ทิ้งไว้ให้มันแก้ตัว ส่วนคลิปนี้ ปิดเท่านี้ คลิปหน้าเจอกัน โอเค Let's go bro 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 blah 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 blah.